ทัก ทักทายสำบายดี ตื่นมาเช้านี้ ให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุข ทำบุญตักบาตร ใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้องยามมื้อเช้า ถ้ายามพ่อ เพิ่นยังบ่ทันได้ออกมา แล้วหลานหัวเต๋อ มาแล้วแม มาเข้ากล้องดูนี่ เออ เข้ามานำหมู่นี่ เออ มาแล้ว
เพิ่นเห็นแต่เจ้านั่งก็ปอกอยู่แมว ประซักอัน
อันนี้แม่อุ้ยปุ่น ใส่บาตร โอ้คุณหลวงพ่อมาแล้วครับพี่น้อง ไปพี่น้อง เตรียมการบัดนี้พุ่นมาแล้วเพิ่น พูนอยู่ไกลๆเดี๋ยวผมจะซูมให้แบบ พูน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  สุดแม็กเลยพี่น้อง ไป เตรียมใส่บาตรยัน <laughs> ใส่บาตรหยาดพก ใส่บาตรหยาดน้ำ อันนี้ต้นอิหยังอันนี้ ต้นปาล์ม อ๋อเป็นแต่มีงูเขียวขนาด ทักทายสำบายดี เอาเตรียมเตรียมครับ เตรียมมาแล้ว อุ้ย เตรียมมาแล้ว ฮอดลานกองทุนเหรอ ไป เออ ใส่บาตรหยาดน้ำเด้อพี่น้องได้บุญ นำกัน พี่ผู้เฒ่า เพิ่นเตรียมท่าใส่บุญได้นี่ เออ เตรียมท่าใส่บุญ เออ ใส่บุญใส่บาตรอันเดียวกันล่ะพี่น้อง อืม
ตักบาตรกับใส่บุญคือกันนั่น
อุ้ยนิด อุ้ยเตบ อุ้ยไซ อุ้ย อุ้ยแป
วันที่สอง
อุ้ยฮัด อุ้ยฮัด
อุ้ยนง
อุ้ยนง อุ้ยนาง เอ้า ชื่อคือกันเลย นอนอคือกันเลย <laughs> นอนง นอนาง มาเด้อพี่น้องเอ้ย ได้บุญนำกันเด้อเช้านี้ให้อยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ลานกองทุนครับ เตรียมการเด้ ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสำบายดียามเช้าครับ มื้อนี้วันพระใหญ่วันหยุด บ่ได้ไปเฮ็ดงานผมก็ได้เนาะ เตรียมใส่บาตรหยาดน้ำ มื้อนี้และ
มาแล้วดิ หนาวลมเดือนสิบสอง
บ่ อัน
เพลงเพลงลาวหนาวลมเดือนสิบสอง
มื้อนี้เพิ่นเอิ้นเตอเพิ่นเพิ่นเอิ้นแรมหรือขึ้น
แรมแรม
แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะแม่
แรม
เดือนสิบ
สิบสี่ค่ำเนาะมื้อนี้เนาะ ครับ แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดเนาะ หั่น บ่แม่นแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสี่เนาะ มื้อนี้บั้งไฟพญานาคบ่ขึ้นบ่ <coughs> คือในหนังหั้นนะ
เออ
ขึ้นแต่เดือน
บ่
ออกพรรษา
โอ้อุ้ยคือตัดผมงามแท้เว้ย ทรงคล้ายๆกับอัน ทรงคล้ายๆกับอุ้ยปุ่นเด้ทรงผมเพิ่น อันทรงเดียวกัน ของของอุ้ยปุ่นสั้นกว่า ของ ของแม่อุ้ยยาวแล้วหั่น
ผมเราหน้า
อืม อุ้ยปุ่นแล้วตัดสั้นเด้อดิก เพิ่นว่าสิให้ผมตัดให้อยู่ เอาทักทายสำบายดีครับพี่น้องเตรียม หลวงพ่อกำลังมาเนาะ เตรียมทาใส่บาตรเดี๋ยวท่าเบิ่งเพิ่นก่อน เดี๋ยวขอโจมก่อนนิดหน่อย เด้อ
ใส่กินกาแฟป้องๆ
สาธุนำกันเด้อพี่น้อง สาธุสาธุเด้อบุญนี้ผู้ข้าได้เฮ็ดในมื้อนี้เนาะขอให้เจ้ากรรมนายเวรผีขวัญประจำร่างกายเทวดาประจำร่างกาย
หลายญาติจะบ่งามก็
เอ่อ บรรพบุรุษผู้ข้า
เราโลด บ่าว
องค์ปู่พญานาคทั้งหลาย
แต่ค่อยเพิ่นบ่ได้แต่งตัวไปหาเพื่อนแต่ค่อย
พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่ย่านางพระแม่โพธิ์ศพ
สบายตัวแล้วเอา
จงได้รับผลบุญที่ลูกได้เฮ็ดในมื้อนี้เด้อ
ตายตัว
เทวดาประจำวันเกิดผู้ข้าประจำวันเสาร์
จักจะงาม
ขอให้ได้รับผลบุญที่ลูกได้เฮ็ดในมื้อนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ที่สี่
ทุกท่านทุกคนทุกตน
ที่สี่มีเอาคนเห็นภาพเตอร์ว่ากันว่า
ได้สี่หมื่น
วันที่สี่ว่าเป็นดวงดี
เพิ่นซุ่มกันเนาะครับเนาะ ซุ่มแซวท่าใส่บาตร
พูดได้ดวงดีเขา
ได้สี่หมื่น
ของถึงวันที่ห้า
ลุงใส่
ในสองหมื่น
เจ้าอ่ะ
เยอะตั้งที่ปีที่แล้วคุณแล้ว
โอ้ยบ่เคยที่
วันนี้ถึงวันที่หกมันเมื่อกี้นี่ครับรับพระข้องแล้วตรงกลางเลยที่หก
ผมก็ถูกแต่รางวัลที่หก
วันที่วันที่ที่วันที่พอเที่ยวเย็นที่ถึงวันที่หก
ผมซื้อ ซื้อสิบหกมันออกหกสิบเอ็ดเนาะ ลอตเตอรี่ ซื้อหกแปดหกมันออกหกเก้าหก
กลับเด้ วิทย์จะได้ม่วนนาน
อืม งวดหน้านี่เต็มแล้วอุ้ย
อีจิตบ่ถึกประเภทเด็กเยอะมีแต่เละคือแต่เล็กลาว
อุ้ย นี่นี่อั่น อุ้ยวีเพิ่นว่าอั่น
พอได้
หั้นลูกเขยมานี่บ่มีหม้องจัดเลี้ยงพี้เด้อเรือนป้าเด้อ มาจัดกินเลี้ยงอยู่พี้เด้อ
ไม่เคยไปเลย
บักเปรมเพิ่นเว้าหยอก อั่น
มาจัดอยู่เฮียนยายเต้พี่นาเอามาแม่เงิน
บ่ เด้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 อุ้ย อุ้ย
บอกเราโลดมันโลดหันปิดซอยกินนี่
อุ้ย อุ้ยเตอนี่แม่ อุ้ย
อุ้ยทอน
อุ้ยทอนมาแล้ว หลวงตามาแล้ว กำลังมา อุ้ยตาทอน
แต่จังญาติบ่หันก็แนมได้เงินไล่ๆมา
มาแล้วเดี๋ยวหลวงตาก็ตามมา
วิทย์นะวิทย์งาน เฮ็ดบุญให้มัน เอามะลำซิ่งมา
บ่
ก็แน่มันวิทกวิทยากมันได้เงินได้ไล่
มาเฮ็ดเถอะนะหมอลำซิ่ง
อ่ะมาจกเลย
หึ อยากซิ่งก็เปิดซิ่งเอาดิ
ยุงหลายขนาดซักตอมร่างเจ้า
เออ
ที่ในสาบอกเมื่อว่า
มาแล้วครับหลวงพ่อ
เมาจนว่า
เขาเจ้าดอก
มาแล้ว มาแล้ว
บาดอกเว้ยมันเหนียวเต็มบาดมันมาจู้สู้แล้วยังก็เสาจกคนจก
เออจกตะเลิดตะลาอยู่ว่าบ่มีเหตุผล
แล้วก็ยุงตอมเจ้าเต็ม
เออกะย้านบ่กัด
ตัวตัวนี้อยู่ประมาณเอาข้าเจ้า
อืม บาด
จกเสอจก
บาดเพิ่นใส่บาตรแล้วเพิ่นหลวงพ่อเขาว่า ฮ้องใส่เพิ่นเนาะ อืม
หลวงตา
มาแล้วพี่น้องมาเด้อครับ มาเอาบุญนำกันเด้อ สาธุ สาธุ